ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับมื้อนี้เช้าวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พ้อกันอยู่ตลาดบ้าน หนองไฮอำเภอหนองเรือจังหวัด ขอนแก่นนะครับเลยดอนม่วงมานะครับ ตลาดนี้ครับเปิดทุกวันอังคารนะครับเช้านี้อากาศดีๆควายก็หลาย ควายก็หลายคนก็เขามาซื้อควายหลายครับช่วงนี้คุณ ฝั่งนั้นเป็นงัวนะครับ ฝั่งนั้นเป็นงัวรถไปจอด ฝั่งนี้เป็นข้าวจี่ครับ มานี่คือบรรยากาศบ้านๆมีข้าวจี่เพิ่งด้วยข้าวจี่ฮ้อนๆมีแจ่วบองแถมแถมแจ่วบองพะนะแม่ค้าใจดีดีแถมแจ่วบอง
จ้า
แถมแจ่วบองแต่ว่าซ่อนซ่อนแถมมึงดูครับ ซ่อนน้อยๆซ่อนแจ่วบองย่านตักหลายจะได้บ่ ย่านตักหลายแล้วว่าถ้าอยากได้หลายห่อตองเอารถพะนะแจ่วแล้วว่า ข้าวจี่แล้วก็จ้ำแจ่วบองนี่นะแม่ค้าอันนี้บรรยากาศตลาด บ้านหนองไฮอำเภอ อำเภอดอนม่วงติ
อำเภอหนองเรือ
อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับตลาดนี่เปิดทุกวันอังคารนะครับเปิดทุกวันอังคารพุ่นแม่เรามีก้อยมีหยังมาสู้กันกินเด้บรรยากาศตลาดนี่ ตลาดบ้านๆนะครับ ควายก็หลายครับควายเขามาหลายอยู่ครับคนควายหลายคนเขามาซื้อควายหลายนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเขามารับชมรับฟังพิมพ์คำว่าฟาร์มมงคลชัยนะครับเด้อ จะได้รู้ราคาตลาดควาย ขอนแก่นอุดร ภูเวียงเพียงสินะครับ ไปทุกตลาดนะครับ พิมพ์คำว่าฟาร์มมงคลชัยนะครับเดี๋ยวก็สิเด้งขึ้นฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยครับเด้อ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาไปเบิ่งราคาควายลงเบิ่งนะครับราคาควายลงเบิ่งนะครับ เท่าไหร่ก่อนครับนี่เท่าไหร่ก่อนนี่
สามเจ็ดร้อย
เอาก็ถือแค่
ถือด้วยสิบสามกว่าหนึ่งเนาะ
เอาค่าไปล่างเอาบ่หมื่นสาม
บ่ล่างเลยดอก
เอาไปล่างเอา หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยพันนะ โอ้ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย
สิบสามกว่า
สิบสาม
สิบสองท้ายชื่อเรา
มึงดูราคาสิบสาม เอาเบิ่งราคาควายแม่สาวลงมึง แม่สาวแม่สาวสูงเท่าไหร่ไม่เดียว ร้อยสามสิบยังอยู่เดียวเนาะ
ร้อยสามสิบเจ็ดจัด
ร้อยสามสิบ ห้าบวกลบพุ่นละเนาะสามสิบสามสามสิบสี่นี่ละนะครับแม่สาวแม่สาวพร้อมผสมแต่ว่าหางเพิ่นยาวดีดีพุ่น หางยาวเลยเขาเลย เขาท้ายดีนะครับสีดี พร้อมผสมฟันแท้คู่หนึ่งไปให้น้ำนม ฟันน้ำนมอยู่ครับฟันน้ำนม
กว่านึงเด้
ควายปีกว่านี่แหละครับควายย่านมันก็เลยหดหดย่านก้นก็เลยหดเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทเนาะ เป็นแบบสีสันดีครับอัตลักษณ์อัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำดีแข้งขาใหญ่ลำตัวเหี่ยว อ่องข้อดีนะฟัน ฟันจับดีครับ ฟันจับดี แนวลำตัวเหี่ยวนะครับ
เอาถึงว่ามันได้ขายด้วย
สองหมื่นเก้าพันเนาะ เอาขอเบอร์โทรนะครับ
เดี๋ยวพวกคน
ศูนย์เก้าเก้า
ไม่สัมภาษณ์
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสองหก
หนึ่งหนึ่งสองหกขนาดสองหมื่นเก้าเอาโทรถามเพิ่นลงเบิ่งเอาโชคๆมันๆครับ อืม พอ กล้วยเผือกเพราะกล้วยนุ่มเผือก ควายหนุ่มเถือกพอพันเผือก พอพันเผือกลูกผู้ใดน้อนี่ ลูกพ่อใดไง ลูกแก้วฟ้าครับ สูงร้อยสามสิบกว่านี่นะครับฟันน้ำนมอยู่นะครับ ฟันน้ำนมอยู่นะครับ
ขายตัว
ฟันน้ำนมแข้งขาใหญ่ครับ
สามเดือน
ควายสิบสามเดือนกว่าแข้งขาใหญ่หางยาวเลยเขา
เลยเล็บไงขาไง
เครื่องเพชรตรงเครื่องเพชรตรง ขึ้นสูงดีนะครับขึ้นสูงดี
ก็หัดเบี้ยห้ำ
ลูกแก้วฟ้านะลูกแก้วฟ้าเปิดราคาไปเท่าไรให้นี่
ข้าวสามครับ
สองหมื่นสาม
แม่นครับ
สองหมื่นสามพันพนันเป็นห้องไว้ได้ได้ตัวใดไม่อีกครับแม่ลูก
แม่ลูกครับ
ป้าดแม่มันคือสูงแม่สูงเท่าไรครับ
ร้อยสี่สามสี่สามสี่สี่ครับประกันร้อยสี่สาม
แม่ แม่สูงร้อยสี่สามสี่สี่ลูกตัวแม่ แม่ท้องอีกไปครับนี่
บ่ครับ
แม่ท่านได้ท้อง ลูกใดลูกใดติดแม่นี่
อันลูกนี่บ่บ่รู้เด้อลูกมันเพราะว่าเขาเขาบ่ได้ถามเขาครับ
เจ้ แม่ใหญ่ แม่อ้างใหญ่ดีพุ่นครับ
เป็นแม่ก็ขาย
ร้อยสี่สามนะร้อยสี่สามเลยแม่ลูกเท่าไรครับอ้าย
แม่ลูกสี่หมื่นเจ็ดครับสี่หมื่นหก
แม่ลูก สี่หมื่นหก
แต่แม่ก็แยก
สี่หมื่น แต่แม่ก็แยกแต่ลูกก็แยกนะครับแต่แม่ก็แยกแต่ลูกก็แยกกันนะ
ลูกสิบ่แยกลูกเดี๋ยวไว้แต่เลี้ยง
ลูก แต่แม่เพิ่นเก่าไป
ขายแต่แม่
เนี่ยสี่หมื่นหกเนาะ
สี่หมื่นหก
เอาขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
หนึ่งห้าแปดเก้าครับ
หนึ่งห้าแปดเก้า
ครับ
เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคามาไอเอาลงมาเอาโจโจมาเด้อให้เด้อ ครับผม ลูกนี่นะ แม่ลูกลูกแม่ดอนป้าดแม่ดำลูกร้อนน้องดี ลูกตัวแม่ลูกตัวแม่ลูกไผ่ละพ่อนี่ ลูกพ่อใด
โอ้ยเขาว่าบักแก้วฟ้า
จี้ มีใบมีหลอดให้เพื่อนบ่ ค่อยสิลูกสองตัวเนาะ ลูกสองตัวลูกตัวแม่ย่างดี ตัวแม่ดอนย่างดีลูกเพิ่นพุ่น อ่าเป็นตาฮักครับเป็นตาฮักลูก แม่ดำดำผู้ให้ให้ยังได้ลูกยังออกมายัง สีขาวชานพัน ขวัญคู่หนาย่างดี นะครับ แม่ก็สูงร้อยสามสิบบวกอยู่นะพ่อเนาะ <coughs> แม่ร้อยสามสิบบวกอยู่แม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
ว่าไว้สามหมื่นครับ
แม่ลูกเปิดราคาไปสามหมื่น โอ้ยขวัญสองข้างพุ่นขวัญเป็น ขวัญ น้ำโตเพิ่นน้ำลูกแก้วฟ้าขนาดเราว่า จะว่าใบหลอดแห่งบ่ได้มากขนาดแม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ก็พอ
สามหมื่นครับ
สามหมื่นเนาะมีพ่อขอเบอร์โทรหนะครับ
จังหวะผมคือบ่มีโทรศัพท์เหลือโทรศัพท์ห้างไง
เนี่ยบ่มีโทรศัพท์ โอ้เบอร์โทรเบอร์ใดติดต่อได้นี่
พ่ออ้วนเนี่ยก็ได้หรอก
เบอร์โทรอ้วนนี่วะติ
ครับ
เอาใส่ใส่พ่อของเขาบ้านี่ นี่แม่สาวนี่น้อยเท่าใดครับนี่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยพนะครับ ไอ้หมื่นสองพันห้าร้อยกล้วยสูงร้อยยี่สิบกว่านี่แหละครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยพนะ เอามาเบิ่งแม่ตู้นี่เท่าใดพ่อนี่ แม่ตู้นี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทตาเพิ่นที่เป็นตาแหวนมันบ่ ตาเพิ่นตาแหวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแม่ตู้นี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท แม่นี่ได้ครับแม่น้อยนี่ได้พ่อมัน แม่นี่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยท่องไปนี่ครับนี่ หมื่นสามพันห้าร้อย ครับ สูงสี่ร้อยยี่สิบกว่านี่แหละครับ แม่ลูกนี่เด้ครับพ่อ แม่ลูกนี่สองหมื่นสาม สองหมื่นสาม ลูกตัวผู้หรือลูกตัวแม่ล่ะนี่ ลูกตัวผู้แม่ลูกสองหมื่นสามพันนั้นเอาว่า แม่ใหญ่พุ่นเด้ครับ แม่ไก่พุ่น แม่นี่สองหมื่นแปดเอ้ยทำหลายๆตัวเราก็บ่ลืมตัวละเนาะ สองหมื่นแปด เถิกน้อยนี่เด้ครับพ่อ โอ้แม่ลูกสองหมื่นแปดติ แม่ลูกสองหมื่นแปดนะครับ ซุ้มนี่ขายแล้ว เอาหลายๆตัวนี่นะถามสิบตัวเราก็บ่ลืมราคายักตัวพะนะ โอ้แม่นี่ของเจ้าที่นี่ แม่นี่ยักบาทพอ
แม่นี่ว่าไปสองแปด
<coughs> คือส่งตัวใหญ่ที สูงวันร้อยสามสิบห้าทีนี่
ร้อยสามสิบหายดอก
ร้อยสามสิบห้าบวกกับท้องว่างบ่ครับพ่อนี่
สามเดือนแล้ว
ท้องสามเดือนแล้ว ท้องสามเดือนแล้วครับ
ต้องเลย
ควายลูกแรกตัวนี้
โอ้ยลูกแรก
ควายลูกแรกท้องสามเดือนแล้วพะนะเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
สองแปด
สองหมื่นแปดพันบาทเอาหลายๆตัวเนี่ยขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
โอ้ยยางเปรียวน้ำแม่ไป
ยายเดี๋ยวขอเบอร์โทรน้ำยายเราก่อน ควายหลายๆตัวเราได้กินข้าวจี้แล้วเราก็บ่หนีไปขายควายเนาะอีแม่ก็ได้แม่ขอเบอร์โทรนะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหกหก
หกหกหก
สี่ศูนย์เก้าสาม
สี่ศูนย์เก้าสาม อันเขาเจ้ามีแต่สภากาแฟเนาะหมูเจ้ามีแต่สภาข้าวจี้กับเจ้าบ่องเนาะโอ้ยเนาะ บ่ไปอยู่น้ำกล้วยได้อีแม่เพิ่นได้ย่างเมาเบื่อโทเอาจะโชว์ก็มาแม่กินมันดีเมียบ้านข้าวจี้ยังบ่ได้จอดรถกินน้ำทั้ง แซ่บหลายแม่ค้าเฮ็ดหลายแซ่บหลายข้าวจี้ ผู้เดียว เทิงจี้ข้าวจี้เทิงตำแจ่วเทิงชงกาแฟเพิ่นโอ้ยเป็นตะรวยครับแม่ค้า เงินไปไว้ไสบ่เอาครับนี่ละตลาดบ้านหนองไห้ครับ ขายผู้ใด
ไอ้แต่ไหน
ใช่ล่ะ
ไหน
ใช่ล่ะเจ้าของเนาะ แม่แม่นางน้อยของผู้ใดนน ของเจ้าสิ ไม่ใช่แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยลูกพ่อใดน้อยคือส่งอุญูดี
ลูกลูกลูกผม
ลูกกลมปศุสัตว์นะลูกกลมปศุสัตว์นะ สูงเท่าใดร้อยยี่สิบบวกที่เด้เนาะ
สิบบวก
ร้อยยี่สิบบวกนี่มันเบิ่งเขาหางช่วงท้ายเบิ่งเพิ่นลองเบิ่ง ร้อยยี่สิบบวก ร้อยยี่สิบบวกครับแม่สาวน้อยลูกกลมปศุสัตว์เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ สิบห้า หนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้พันนะ สิบห้าต่อรองได้ ต่อรองได้พันนะใส่ตัวไหนอีกของเจ้าบัน แม่นี่ติ ตัวเดียวนี่ติ ตัวเดียวนี่ละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทพันนะต่อรองได้พันนะแล้วอ่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ลูกกรมปศุสัตว์นะครับ เอาขอเบอร์โทรนะครับ
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
เจ็ดหกเจ็ดศูนย์
เจ็ดหกเจ็ดศูนย์เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่ง แม่สาวน้อยลูกกรมปศุสัตว์นะครับหมื่นเท่าใดก็
หมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันบาทพะนะต่อรองราคากับเจ้าของควายน้องมึงด้วยครับเด้อ แม่สาวที่ครับนี่
ครับ
ท้องไปครับ
บ่ท่านไหนแน่ใจครับเพราะท่านตรวจครับว่า
ว่าท่านแน่ใจสูงเท่าใดร้อยสามหายเดี๋ยวเนาะ
ครับแต่ประมาณนั้น
ร้อยสามหาบวกลบอยู่แม่สาว แม่สาว ยืนดีๆลูก
ยืนดีๆมาถาม
มันจะขึ้นตัวน่ะ มันยืนให้ควายผูตัวยืนแบบ แม่สาวร้อยสามหาบวกลบอยู่ครับแม่สาวพร้อมผสมนะครับ แม่สาวพร้อมผสม หางเงาเลยเขาลำตัวเงาดีครับเอาไปพัฒนาต่อได้ครับนี่เปิดราคาเท่าไหร่เนาะครับนี่
เปิดไปยี่สิบหกห้าร้อยครับ
ยี่สิบหกห้าร้อยพะนะต่อท่อยางวนนี่เนี่ยเอาแม่ต่อแม่สอท่อ
ให้เพิ่นซื้อๆอยู่
ให้เพิ่นซื้ออยู่พะนะ สองหมื่นเท่าไหร่ก็
สองหมื่นหกห้าร้อย
สองหมื่นหกห้าร้อยครับสูงร้อยสามห้าอยู่แม่ สาวพร้อมผสมสองหมื่นหกพันห้าร้อยพะนะเราว่า แม่สาวพร้อมผสม เราว่าต่อรองได้แต่ว่าเป็นเดาไปนะครับลำตัวยาวดีครับกล้วยตัวนี้เป็นเดาไปทับพอพันธุ์ดีๆอยู่นะครับทับพอพันธุ์ดีๆอยู่ เอาเอาขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์สามสามสี่
สามสามสี่
สามสามสี่หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
ไม่หนังก่อศูนย์แปดศูนย์
ครับศูนย์แปดศูนย์สามสี่
ครับ สามสามสี่
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับเนี่ยเป็นต่อกันอยู่นะครับ
คนสองตัว
โอ้คือสีสันดี ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกเบิ้ม
ส้มอุญูดี
เจ้าตามคนซื้อรถใบมันเสีย
ลูกเบิ่มใบบ่มีใบหลอดบ่มีแม่สาวน้อยสิบ่สูงร้อยยี่สิบกว่าติ
เออร้อยยี่สิบกว่า
ร้อยยี่สิบกว่าอยู่ค่อยลูกสาวเบิ่มคืออยู่ สีสันดีเนื้อหนังอุยุดีดีนะครับ แม่สาวน้อย ว่าลูกเบิ่มพันล้านแต่ว่าใบหลอดบ่ได้มากใบหลอดบ่ได้มากเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
แปดพันห้า
เปิดแปดพันห้านะสิบแปดละ แปดพันนี่ซื้อเนี่ย
หมื่นแปดพันห้า
หนึ่งหมื่นแปดพันโอ้ มันเป็นเตาเตาเตาเลี้ยงเพียหน่อยเบิ่งเนาะ
จะเลี้ยงดีอยู่เขียน
ข้างขาวจานพันในป่าหนูท้องขาวโลดพุ่น เขาหางช่วงท้ายดีตาแต้มท้ายไปนี่ตาแต้มแจ่มจันชัดเจนเลยครับกล้วยเพราะมันเป็นอัตลักษณ์กล้วยไทยนะครับคุณอ่องข้อ
อ่องจนจอด
อ่องชัดเจนครับ อ่องชัดเจน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยพนันเราห่วงไว้ ต่อได้อีกเสียเดิมเราไปส่งฟรีถ้าถือเว้าถือกัน เว้าถือกันไปส่งฟรีใส่ตัวใดอีกบ้านี่
นั่นบักดอนเนี่ย
ดอนน้อยนี่ ดอนน้อยนี่จักบาทครับนี่
พันห้า
หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทพอคุ้มฟุงจับสัตว์ก็ได้ตัวนี้แม่นของเจ้าบ่นี่
ว่าเขาไปไหม
ครับ ของพี่ไหมหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเนาะเอาขอเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกแปดสอง
หกแปดสอง
ศูนย์เก้าสี่หกแปดสองสอง สามสามแปด
สองสามสามแปดเอาทวนไหมนะศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกแปดสอง
หกแปดสอง
สองสามสามแปด
สองสามสามแปดเอา
ห้อยเดิม
ห้อยเดิมครับผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะเอาโชคกันมานะครับเด้อครับครับ ผมเบิ่งกล้วยเตี้ยนะครับ กล้วยเตี้ยหรอครับฟันแท้สองคู่ ฟันแท้สองคู่สูงร้อยสิบครับสูงร้อยสิบแล้ว สูงร้อยสิบกินหญ้าดีดียังบ่เคยมีลูกนะครับ เพิ่งผสมกับ เจ้าข้าวต้มมัดไปนะครับวันที่แปดวันที่เก้านี่ละที่ผ่านรอบเอาผ่านรอบมื้อนี้ตัวครับนี่ ผ่านรอบมื้อนี้นะครับผ่านรอบมื้อนี้ ผ่านรอบมื้อนี้แหละครับ ใบหลอดเอกสารครบทับข้าวต้มมัดไปแล้วนะครับผู้ใดสนใจเปิดราคาไว้ หนึ่งหมื่น สามพันบาทนะหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะราคาบ่แม่นเนื้อนะครับราคาเป็นราคาก๋วยเตี๋ยวก๋วยแกะหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับสนใจก็โทร ศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่นะครับโทรมาสอบถามต่อรองราคาได้นะครับควายฟันแท้สองคู่แล้วนะครับฟันแท้สองคู่แล้วเด้อครับเด้อ โทรมาสอบถามต่อรองราคาทับข้าวต้มมัดไว้แล้วครับ ฟันแท้สองคู่แล้ว รับประกันตำนี้นะครับรับประกันตำนี้ รับประกันตำนี้นะครับ หนึ่งหมื่น สามพันห้าร้อยบาทศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่โทรมาต่อรองราคาเลยครับเด้อ อืมนะพอพัน เจ้าได้คู่ไปเสียเป็น
นี่ครับ
ได้เจ้าคู่หนึ่งเต
ครับ
สูงเท่าใดล่ะครับเนี่ย
สูงร้อยห้าสิบครับ
สูงร้อยห้าสิบประมาณโอ้ยขี่โปขี่โคนเพิ่นคักแข้งขา กะมาคักหัว กระบาลหัวกระบาลเขา ลูกพ่อใดล่ะนี่
ลูกเงินอุทัยครับ
ลูกเงินงูไทยเพิ่นเขาหางช่วงท้ายเพิ่นเครื่องเพชรตรงดี หางเงาเลยเข้าเลยนะครับคุณ กระบาลเขาใหญ่ กระบาลเขาใหญ่ปาดหน้าตาเพิ่นบ่ต้องห่วง นะครับ ด้วยฟันแท้คู่หนึงนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ล่ะครับนี่
แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้าพันบาทนะ โอ้เป็นแต่ใหญ่ครับกล้วยตัวนี้ ยังไงบ่ต้องห่วงไปทับมาบางนึงเท่านั้นครับ แปดหมื่นห้าพันบาท แปดหมื่นห้าพันบาทโอ้ใหญ่แตกกระบาลเขาคุณเพิ่นหน้าตา แข้งขาเล็บหน้าเล็บหลังบ่ต้องห่วงแปดหมื่นห้าพันบาท เราเปิดไว้ต่อรองได้อีกต่อรองได้อีกเอาขอเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง สามหกศูนย์ สามสี่เจ็ดเจ็ดเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งห้อยเกตผู้เลี้ยงนะ โทรสอบถามต่อรองเราเบิ่งเราห้องแปดหมื่นนะ นี่บรรยากาศตลาด บ้านหนองไฮอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ ควายเขามาหลายครับควายเป็นควายร้อยน้อยร้อยใหญ่ร้อยร้อยเขามาเป็นควายเลี้ยงราคาหมื่นกว่าสองหมื่นนะครับสูงสุดสามหมื่นนี่นะครับควาย ครับ ลอยๆเข้ามาดีอยู่ พ่อแม่พี่น้องมาบ่ถูกก็โทรสอบถามศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่นะครับโทรสอบถามเส้นทางนะครับเด้อ สำหรับคลิปตลาดนี้ก็คือสิขอจบไว้เพียงเท่านี้พิมพ์เข้ามาฟาร์มมงคลชัยนะครับพ่อแม่พี่น้องเขามารับชมรับฟังกันเลยนะครับ มาบ่ถูกโทรสอบถามศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่นะครับสำหรับคลิปนี้ที่ขอได้รับความขอบคุณ จากฟาร์มมงคลชัยสวัสดีครับ